ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระได้ 3 ปีแล้วสำหรับนางเอกสาวสวยมินพีชญา แต่ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาไม่เห็นผลงานละครต่างๆเลยจนแฟนคลับหลายคนบ่นคิดถึงสาวสวยคนนี้ ล่าสุดมินได้มาออกรายการคุยแซบโชว์ก็ได้เล่าว่าออกมาเป็นนักแสดงอิสระก็ต้องดูแลตัวเองและตอนนี้มีอะไรให้ทำอีกเยอะเราเลยต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ที่ผ่านมาตนเองปฏิเสธละครไปประมาณ 10-20 เรื่องจริงๆตัวเองก็อยากรับละครเพราะเราก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่แสวงหาบทละครที่เราอยากเล่นอยู่เสมอมินเป็นคนที่ชอบการแสดงมากถ้าสมมุติว่าเราอ่านบทเราจะรู้ว่าบทแบบนี้เราเคยเล่นแล้วถ้าเราไปเล่นแล้วเราจะรู้สึกว่ามีบางมุมมองที่ไม่สามารถจะบิดได้2 ปีที่ไม่ได้รับละครมินมองว่าเป็นที่จังหวะและเวลาด้วย และตอนนี้เราไปช่วยธุรกิจของครอบครัวที่เป็นห้างขายวัสดุก่อสร้างและของเราเองที่ขายหมู่บ้านด้วยเป็นอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้อยู่ในตำแหน่ง MD คุมภาพใหญ่ทั้งหมดขายหมู่บ้านที่จังหวัดขอนแก่น ส่วนแฟนคลับคนไหนที่คิดถึงผลงานการแสดงของมินอดใจรอกันหน่อยเพราะอัปเดตล่าสุดเจ้าตัวรับละคร2 เรื่องแล้วแต่ยังไม่เปิดกล้องเท่านั้นเอง